สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรให้กับ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้เตรียมเดินหน้าต่อทันทีหลังจากกลับจากการใส่เสียงที่ห้องอัดสบายใจกรุงเทพมหานครน้องกีตาร์มีงานใหญ่รออยู่นะครับในวันที่ 23 นี้น้องกีตาร์มีโพสต์อัปเดตคิวงานนี้ออกมาแล้วนะครับมีข้อความว่าพรุ่งนี้ 23 กุมภาพันธ์เจอกันที่งานพระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามเด้อค่ะเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาพี่น้องบ้านเฮามาม่วนน้ำกันหลายๆเด้อค่ะและท่านใดที่ต้องการติดต่อน้องเป็นส่วนหนึ่งของงานของท่านติดต่อน้องได้ที่ 0640265165 คุณวีนะครับแฮชแท็กลมสาวที่วัดถ้ำผาแด่นย่านอดกอดอ้ายบ่ได้กีตาร์นิภาพรแกรมมี่โกลด์ GMM แกรมมี่ FC แฟนคลับที่รักน้องกีตาร์ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดถ้าท่านสะดวกมาส่งกำลังใจให้น้องได้ที่หน้าเวทีเชิญมาได้เลยนะครับรับรองท่านจะไม่ผิดหวังเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีต้าร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ